ตอนกลับบ้านขาดไม่ได้เลยนะคะ นี่เลยอืมสวัสดีครับน้องไอซ์สวัสดีค่ะยาดาค่ะสวัสดีค่ะ จุดจบของเด็กๆ นี่เลยก่อนกลับบ้าน ช้าๆ ลูกค่อยๆ ใจเย็นๆ อุ้ยรีบห่วงเล่นนะคะ นี่ สิ่งที่รีบคือต้องเปิดดูของขวัญก่อนของเล่นว่าได้อะไร โอ้ ชุ่
Mama, dat is goed voor Jada.
ม โอ้ ชุ่ม
Maar dat is goed voor Jada om te leren plus en min.
ยะ อ่า โอเค
We tellen samen.
น้องไอหยิบของตัวเองเปิดดิลูกเปิดกล่องดิดิ
Oeh, mijn frietjes wacht.
ทำไมยังไม่ดูใส่
อืม อาหารของเด็กๆนะคะ หลังจากเที่ยวมาเหนื่อยแล้วก็ขาดไม่ได้เลย
หิว
หิว <laughs> น้องไอซ์หิวมากๆ โอเค เนี่ย มีกันซ้ามันเฮียยาดาเอามาใส่ ไว้นี่
Maar als ik het dan met eten, mag ik terug in spiegel?
Ja, ja, je kan nog spelen, ja? เปิดเลยค่ะ
Waar is papa?
ป๊าป๊าไปช็อปตรงเนี้ย โอเค laat papa straks papa komt. Kom eten.
Is hij nog aan het bestellen?
Ja. นี่ Papa is weg.
Oh, waar?
อายาดากินแฮมเบอร์เกอร์กัน
Mama, waar? Waar? Naar huis.
ยาดา pakken. Goed, laten zien. อันนี้มักซิม pakken. อืม
Mama, wil jij geen? Wil jij geen hap?
นี่ eet maar eet maar ลูกอ่า eet maar ลูกอ่า ยาดาวางไว้ลูกอย่า
ทำไมความแบบนั้นเนี่ย
อือหืออ่ะอเลซันเตเอาแฮมเบอร์เกอร์ชนกันหน่อยดิ นี่เย่ <laughs> อ่าน้องไอซ์กิน น้องไอซ์กินกิฟเบอร์เกอร์นะคะยาดากินอะไรมาดูใกล้ๆสิของยาดาอะไรเอ่ย วาเลเกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ป่า
แฮมเบอร์เกอร์ป่านะคะ fish burger นะ อ่า เนี่ยทำดีๆ จับดีๆเอาช่วยหน่อยเร็ว อุ้ยแย่งกันกินด้วยนะคะ อืม อร่อย <laughs> อย่าลูก
Ik heb ook twee nieuwe vriendinnen gemaakt.
โอเค Flink zijn voor te spelen, ja.
Maar heb je niet gehoord?
เขาบอกว่ากินอิ่มเสร็จแล้วขอเล่นนะคะ
Vriend, vriendinnen.
ในในแมคโดนัลล์นี่จะดีอย่างคือมีสวนเล่นเนาะ ตรงนี้เขาก็มีที่เล่นของเขา เขาบอกเขาเจอเพื่อนนะคะ
นี่เป็น
อะไรตั้งใจกินจะได้ไปเล่นต่อยายจ๋าไม่หิว
อืม
หนาวหนาวไม่อยากดื่มกาแฟด้วยเนาะ เพราะว่าบ่ายสองกว่าแล้ว ดื่มชา
เอา
เอาเอา
เอา
ก็ดื่มชาผลไม้นะคะ แก้หนาว <laughs> ตั้งใจกิน ทำดีๆเบอร์เกอร์ทำดีๆลูกอืมโอเคนะคะ คลิปนี้ก็มาสั้นๆเนาะ มาส่งท้ายหลังจากเข้าไปเที่ยวสวนมา
Um,
อ่ ปล่อยให้เด็กๆกินแฮมเบอร์เกอร์ความสุขเล็กๆที่ขาดไม่ได้เลย อ้าว <laughs> อันเก่งนะเก๋อืม อันอ้าม <laughs> โอเคบ๊ายบายยาดา มาร์คซิมน้องอาย อืมแล้วก็แบดนกนะเก๋แบดนกนะเก๋ อ้าม <laughs> ดูปาก <laughs> อย่าลูก โอเค บายบาย ลมแรงพี่น้องคะ โอ้ยนกนะเกเนขึ้น เกีย
En mama, dat lijkt
มุดเนขึ้นเกียร์ไปกินนะเอง
Mama, dat is ook gemaakt in tweeduizend zestien.
เนี่ย
Daarom.
อ่าเขาทำตั้งแต่พศ สิบหกนะดรีเนขึ้นเกียร์ เห็นไหม ขนุก <laughs> อย่ามักอีกอก
Oké, doe maar.
ปะปาเฮียซัน
Moet ik houden? Oh. Moet ik houden? Ah, mijn hoofd was daarin.
แกแกแกตโซ
Mijn hoofd was daarin.
โซโซเบสซันปะปาก็แม่มาม่า
Wat kan je dan houden dan nog voor?
Drie keer, drie keer, alles
Ja, dat jut.
สาธุขอให้ครอบครัวมีความสุขนะคะพี่น้องค่ะ
Eh. Mama?
อ่ะยังอีก
Papa, doe het!
<laughs> พอแล้วลูก
Doe het!
อะไรกลมอันเดอร์การเมนเซนอันเดอร์เมนเซนกลม ยี่เศร้าขนุก คิดถึงวัดบ้านเราเลยนะคะ
Mag ik nog één keer?
บรรยากาศ
Mag ik nog één keer?
โอเค มักซิมุสลิมาฮูด คลุกิส เอ <laughs> หูหนวก หูหนวก อะไรกลมเอิร์ด อย่าลูก โอ้ ข้างบนมีกี่ชั้นนะคะ โอ้มุมนี้สวยงามมาก อย่าลูกรอแป๊บหนึ่ง
Papa!
โอ้จากข้างบนเลยนะคะแล้วก็ลงมาเนาะ ลงมาลงมาลงมา
Is de
โอ้อย่าลูก โอ้ ปลาเต็มเลยพี่น้องคะ ตัวใหญ่ๆอะ
Heb je die grote gezien daar?
เอียะเอสโกรตนะ
Hier van hier.
น้ำลึกนะคะ จะเห็นเล็กๆเนาะ ต้องเดินหนีมีคนเร่งอ่ะ โอ้อยากยืนอยู่ตรงนี้นานๆนะคะพี่น้องคะ
Dat val je erin.
เอียะ
Ga ga. Ja.
<laughs> ระวังตกน้ำ
Daar zijn vissen.
เอียะ อยาก
Zie je allemaal hier.
อยากยืนอยู่ตรงนี้นานๆ แต่ก็ยืนไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนต่อคิวเนาะ
En.
อย่าลูก
Boom.
โอเค
Boom.
อย่า มีคนต่อคิว เข้าแถวตาม จัมโบ้ต้มยำ ต้มยำ <laughs> อือหือ โอ้
Daar zijn vissen.
โอ้เยอะมากเลย
Je kunt ze hebben. Even
Ja.
een pak
Een huisdier, dat wil dat graag hoor.
Nee, nemen dat maar.
<laughs> พอต้มยำอ่ะอะ
Mogen die pakken?
ย่ามาม่าทำต้มยำเลยอืมบาร์บีคิวเลย <laughs>
Niet eens aan. Ba, ba, hoe je dat dit doet?
โอ้โอ้เก๊ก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 
Pa, waarom wil je dat ik dat pakt? Wil je dat ik dit?
นี่นี่นี่อ่านกลม
Pa, wil je dat ik dit doe?
มักซิมแอะ
Pa, yes.
ฮ่า
Maar ik was naar een nieuwe plek gegaan en een
นี่ อืม
Want die uit daar.
ตัวใหญ่มาก
Toilet. Visburger.
Fish burger.
Kijk, dat is letterlijk een vis, kijk.
<laughs> But name for me?
Die, daar, kijk eens.
<laughs> Yeah.
Daar, dat is gewoon een vis.
Uh, oh yeah, the name from here นะ
Oh,
<laughs>
dat is de grootste dat ik gezien heb daar.
Yeah. อืม Fish burger นะคะ เขาจับปลาตรงนี้ไปทำเบอร์เกอร์ปลานะคะพี่น้องขา
ปลาเบอร์เกอร์
ปลาเบอร์เกอร์ <laughs> เบเจอปัง โอ้โอ้ย <laughs> ฝนตกแล้วพี่น้องคะเอายาดาเข้ามาดีๆยาดาทำไงอืมอุ๊บอุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยยาดาจุ๊บหน่อยอุ๊บ <laughs>
Oh, nu hier, ja, jij niet.
อ่ะอกอะไรตรีอันฟี สภาพกับเมียลูกนอน หลับโชเฟอร์ฟังเพลงโลโซขับรถไปจ้ากลับบ้านพี่น้องจ้า งีบไปเมื่อกี้หลับไปหน่อยนึงหันไปอีกที ปุ๋ยแล้วก็ฉันรักเธอ ฉันรักเธอตะโกนดังๆรักป๊าป๊า Thank you ที่รักมามา ก็ฉันรักเธอ อ้าวถึงบ้านแล้วนี่ ดังๆเธอได้รู้เสียบ้างใจไม่ที นอกใจฉันไกลแล้วลูก ไกลแล้วไกลแล้ว